วันนี้จะพาไปสมัครมาตรา สี่สิบ จ่ายเงินและเช็คว่าอยู่ในมาตรา สี่สิบ หรือยัง ไปรับชมในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านไปสมัครมาตรา สี่สิบ กันค่ะ จะพาท่านเช็คไปทีละขั้นตอนตั้งแต่คุณสมบัติคนที่จะสมัครมาตรา สี่สิบ ได้ แล้วให้ท่านเลือกทางเลือกไว้ก่อนสมัคร จนไปถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการจ่ายเงินค่ะ และเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ แล้วจริงๆ เราจะมาเช็คกันในเว็บไซต์ของประกันสังคมกันค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คุณสมบัติกันก่อนเลยค่ะ ท่านที่จะสมัครมาตรา สี่สิบ ได้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ท่านต้องมีสัญชาติไทย สอง มีอายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ถ้าท่านมีอายุเกิน หกสิบห้า ปีไปแล้ว ท่านจะไม่สามารถสมัครได้ค่ะ สาม เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ คำว่าอาชีพอิสระนี่กว้างมากค่ะ คือหมายความว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ เช่นค้าขาย เสริมสวย วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง สี่ ท่านต้องไม่เป็นลูกจ้างในบริษัท ห้างร้าน โรงงานที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ห้า ท่านต้องไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจ หรือมาตรา สามสิบเก้า นั่นเองค่ะ หก ท่านต้องไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ เจ็ด ผู้ที่ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ เลข หก เลข เจ็ด จะสมัครได้ จะยกเว้นคนที่ขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ ศูนย์ จะสมัครไม่ได้ค่ะ แปด ผู้พิการที่รับรู้สิทธิได้ก็สมัครได้ค่ะ เมื่อท่านทราบเกี่ยวกับคุณสมบัติของมาตรา สี่สิบ แล้ว ขั้นตอนต่อมาให้ท่านเลือกทางเลือก ซึ่งความแตกต่างของแต่ละทางเลือกจะต่างกันที่เงินสมทบที่ท่านต้องจ่าย และสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับ ถ้าท่านเลือกทางเลือกที่หนึ่ง ปกติท่านต้องจ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนค่ะ แต่ตอนนี้ยาวไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านจะได้จ่ายเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือจ่ายเพียง สี่สิบสอง บาทค่ะ ท่านจะได้รับความคุ้มครอง สาม กรณี คือกรณีเจ็บป่วย ทุพพลภาพ และตาย ส่วนทางเลือกที่สอง ปกติต้องจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ตอนนี้จ่ายเพียง หกสิบ บาท จะคุ้มครอง สี่ กรณีค่ะ คือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ บำเหน็จชราภาพ และกรณีตาย และทางเลือกที่สาม ปกติจะจ่าย สามร้อย บาทต่อเดือนค่ะ จะจ่ายเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และคุ้มครอง ห้า กรณี คือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ สงเคราะห์บุตร บำเหน็จชราภาพ และตายค่ะ เมื่อท่านได้เลือกทางเลือกไว้ในใจแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราจะมาสมัครมาตรา สี่สิบ กันเลยค่ะ ซึ่งจะสมัครได้หลายช่องทาง คือสมัครได้ที่เซเว่น ที่ธนาคารธกส บิ๊กซี โลตัส เว็บไซต์ของประกันสังคม สายด่วนประกันสังคม หนึ่ง ห้าศูนย์หก และที่สำนักงานประกันสังคมค่ะ ให้ท่านเลือกทางเลือกที่ท่านสะดวกที่สุด ซึ่งอาจจะเป็นเซเว่นที่มีอยู่หลายสาขา และใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการสมัครค่ะ และเมื่อท่านสมัครและจ่ายเงินแล้ว ท่านจะได้รับใบเสร็จ ให้ท่านเก็บใบเสร็จไว้ก่อนค่ะ หลังจากจ่ายเงินไปแล้ว ห้าถึงเจ็ด วัน เงินถึงจะเข้าระบบ ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคม เพื่อเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าท่านอยู่ในมาตรา สี่สิบ หรือยัง อ้อยจะแปะลิงก์วิธีเช็คไว้ให้ค่ะ เมื่อท่านเช็คแล้วว่าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ให้ท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้รอค่ะ ซึ่งท่านจะใช้บัญชีธนาคารไหนผูกก็ได้ ตอนนี้เราก็ได้ทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วค่ะ สำหรับการเตรียมความพร้อมสำหรับรับเงินเยียวยา หลังจากนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ถ้าสมัครและจ่ายเงินในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มที่เพิ่มเข้ามา ก็รอรับเงินเยียวยาในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้ค่ะหากท่านมีคำถามเพิ่มเติม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ